อืม มันมีเครื่องเป่า มันแน่นเพราะกาว มื้อนั้นเราฟ้าวไป เราดึงออกปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลย รอบนี้ก็พอๆปานกันนั่นล่ะ แต่ว่าหั้นละเอียดกว่า บ่ต้อง
บ่ติดเลยบ่
ตัวเก่าก็อยู่แล้ว
ตัวเก่าก็อยู่
แม่นบ่
จับมึงที่ล่ะ
ถูกบ่
อยู่อยู่ดอกเหนียวอยู่
อย่าไปหาเล่นมัน จุ่มหน่อยหน่อย
เลย
คือสัมผัสบ่ได้อ่ะ
อืม เดี๋ยวไปมา เปิดเสียงก่อน โหลดอีกเที่ยหนึ่ง เออ
คิดว่าสู้แสงบ่
บ่ฮู้ดอกเบิ่งในนี่
แต่ว่าหน้าจอนี่ก็ถือว่ากว้าง ก็ถือว่าผ่านอยู่ แต่ว่าพิกเซลต่างจากอันเก่ามากเลย คือว่าจะไปปรับไว้
เออกูปรับเป็นสีเขียวดิ
ปรับให้พิกเซลมันกาก
อืมกูปรับเป็นสีเขียว
บ่พิกเซลปรับให้มันกากบ่
อ๋อกูปรับเป็นสีเขียวสิ
เกม เกมหยังก็เกมสเปคหยังจักอย่างมันสามารถปรับได้
อืมประกอบ
ประกอบจังไดล่ะอันนี้มันยังอยู่อยู่
ข้อสองจอเดียวบ่ดับบ่
เว้ย
อันก่อนดับเด้
เฮ้ยอย่างนี้ ชิบหายแล้ว อันเขาเรียกปุ่มพังแล้วสภาพนี่ แน่ เงี้ยงวะ เงี้ยงวะ กดเบาๆบ่ติดอีก เฮ้ยเจ้า แน่
อืมอืม
อ่าโอเคโอเคไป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  ดับดับไปเถอะ ห่วยมันคือจะเป็นน่าลำบากแท้ๆเจ้า
บ่ทันใส่เครียดมันกดง่าย
โอเค